สวัสดีครับ วันนี้ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับ จะพาทุกท่านนะครับทำการพิมพ์สูตรทางคณิตศาสตร์ในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ บางท่านก็จะพิมพ์ สมการอะไรต่างๆนะครับ พิมพ์โจทย์คณิตศาสตร์เนี่ยก็หา เนาะหา ตัวพิมพ์ไม่เจอนะครับอ่ะมาดูวิธีกันเลยนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับ อันนี้ผมเซฟรูปภาพมานะครับ เอาตัวอย่างมา สูตรทางคณิตศาสตร์มีเยอะแยะมากมายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มีการยกกำลังนะครับ วงเล็บมีเศษส่วนนะครับ มีรูทนะครับ มีรูทนะครับ มียกกำลังรูทอะไรต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับ วิธีการทำนะครับมาดูผมขออนุญาตลบตรงนี้เออเป็นตัวอย่างไว้ก่อนนะครับ อันนี้เอาตัวใหญ่ๆเลยจะเห็นชัดเจนนะครับ ให้ไปที่เมนูแทรกนะครับ แทรกแล้วมันจะมีคำว่าสมการกับสัญลักษณ์นะครับ ไปที่สมการตรงนี้นะครับ จะมีลูกศรอยู่ แล้วก็ให้ไปเลือก สมการใหม่ตรงนี้นะครับ อ่ามันก็จะขึ้นตรงนี้ขึ้นมานะครับ บริเวณที่จะพิมพ์ตรงนี้ เราก็มาดูว่า ตัวไหนที่เราจะ ทำนะครับยกตัวอย่างเอาเลขเลขยกกำลังก่อนนะครับ ก็ไปที่ตรงนี้นะครับ ปุ๊บสคริปต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีเห็นไหมครับ จะเป็นเลขยกกำลังนะครับ เศษส่วนคะนะครับ มีหมดเลยนะครับ อ่าผมจะลองเอาตัวนี้นะครับ ตัวเลขเจ็ดตรงนี้นะ อ่าแล้วก็ยกกำลังเศษส่วนตรงนี้นะครับ ก็ดูกรอบว่ามันจะใช้กรอบอะไรนะครับ ก็คือตัวนี้นี่เองนะครับ คลิกไป คลิกตรงนี้เพื่อเราจะใส่ตัว A นะครับ อ่าตัว A แล้วหนึ่งส่วน n ล่ะ ก็จะใส่ตรงนี้ แล้วก็คลิกตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง เราก็ไปทำการแทรกสคริปต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นเศษส่วนนะครับ แล้วก็ ไปหา อันนี้ไม่มีใช่ไหมครับ แล้วก็ไปหาพวกนี้ มีไหม ไม่มีนะครับ มีไหม ไม่มี มีไหม ไม่มีนะครับ ไม่มี อันนี้ก็ไม่มีนะครับ แล้วก็มันมีหมดเลยนะเห็นไหม แล้วก็ถ้าเป็นเศษส่วนใช่ไหมครับ มันก็ อยู่ตรงไหนเอ่ยอลองดูนะครับ มันมีหมดเลยนะครับ นี่ นี่นะครับเศษส่วน มีไหม นี่เศษส่วน <laughs> อยู่ด้านหน้านี่เองนะครับ โทษที นี่นะครับ แป๊บ ก็คลิกอะไรครับหนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น n อุ้ยโทษทีครับ ต้องคลิกข้างในกรอบนะครับ เห็นไหมครับอ่าได้แล้วนะครับ a ยกกำลังหนึ่งส่วน n นะครับ อ่าอีกตัว เราก็ลบไปนะครับ อีกหนึ่งอันนะครับลองดูลองดูอีกอันหนึ่งอันนะครับ เอาแบบนี้บ้างนะครับแบบนี้บ้าง ข้อสิบสองนี้บ้างนะครับ วงเล็บก่อนนะครับวงเล็บ วงเล็บ ไปที่แทรกนะครับแทรก สมการตรงนี้นะครับสมการแล้วก็แทรกสมการใหม่ นะครับ เช่นเดิมมาเครื่องหมายรูทใช่ไหมครับไปดูนะครับนี่เจอแล้ว คลิกไปนะครับอันนี้จะเป็น n นะครับ ข้างในจะเป็น a นะครับ อ่าแล้วก็ อะไรอีก วงเล็บใช่ไหมครับ อ่าวงเล็บอีก อ่าแล้วแล้วยกยกกำลังล่ะ ใส่ยังไงอ่าทีนี้นะครับ แสดงว่าเรามันยังไม่ได้วิเคราะห์เนาะเราต้องวิเคราะห์ก่อนว่าอ่าตัวนี้ จะต้องมีหนึ่งกรอบก่อนเพื่อจะเอาตัว n root a ตรงนี้นะครับใส่แล้วอันนี้ก็เป็นยกกำลังอีกหนึ่งกรอบอ่าสรุปว่าตัวนี้ต้องใช้แค่วิธีแบบนี้นะครับก็ไปที่แทรกนะครับ สมการแล้วก็สมการใหม่ นะครับ และไปที่ตรงนี้นะครับเลขยกกำลังนะครับยกกำลังเสร็จปุ๊บแล้วเอาจะเอาตัวนี้มาใส่ตัวนี้นะครับ ก็ไป เครื่องหมาย ตัวนี้ไม่จะต้องเอาเครื่องหมายตัวพวกนี้ใส่นะครับ ก็ไปที่แทรกอีกครั้งหนึ่งนะครับไปตรงนี้เพื่อจะแทรกตรงนี้เข้าไปนะครับ อ่าแทรกเข้ามาแล้วแล้วก็ไปที่ ใส่ตัว n นะครับ แล้วก็ตัว a แล้วก็ ตัว n นะครับยกกำลัง อ่าวงเล็บ วงเล็บ ครับวงเล็บแล้วก็วงเล็บ อ่าได้แล้วนะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็จะตรงกับตัวนี้ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับเป็นการ สร้างสมการง่ายๆนะครับ นะเราต้องวิเคราะห์ก่อนว่าไอ้ตัวนี้มันจะใส่กรอบ อันไหนบ้างนะครับมีเยอะแยะเลยนะครับนะครับเศษส่วนก็มีนะครับ ตัวสคริปต์ยกกำลังนะครับเลขห้อยก็มีนะครับ คะก็มีนะครับรูทก็มีนะครับ อันนี้เบสิกเลยนะครับ <laughs> มีให้สำเร็จให้เลยนะครับ อัลกอริทึมก็มีนะครับ integrate เลยพวกนี้นะครับ เป็นซิกมานะครับ อ่าวงเล็บ เนาะ อ่า sine cos tan นะครับมีหมดเลยนะครับ อ่าอันนี้พวก x bar อะไรต่างๆนี่นะก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ เมทริกนะก็มีนะครับอ่ะลองไปดูกันนะครับ สรุปแล้วว่าอยู่ที่เมนูแทรกแล้วก็ไปที่สมการนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ได้เลย อันนี้ผมพิมพ์ตัวใหญ่ไว้นะครับ เลยชัดเจน อ่าโอเคนะครับ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์วันนี้สวัสดีครับ